อนันตปัจชเยอปฏิเทเทนะอปัตติยาอปฏิเทเทคืออปัตติโทอปฏิคืนคืนคืน
กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะ ตอนนี้อยู่กับเกมไว Bounty Showdown นะครับผม โอเคนะการลักการล่าค่าหัวสุดมันนะฮะ มามามาเราไปเล่นกันนะก่อนเข้าไปเล่นก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม กดแชร์ให้สล็อตอาจารย์คงเหนืออาจารย์คงสล็อตกันด้วยนะครับผม โอเคไปเล่นกันเถอะเนาะ แววแววแวว bet ยี่สิบก่อน bet ยี่สิบก่อน มา โอเค ตอนนี้คูณแปดแล้วครับผม โอ้โห คูณแปดครับ มา โอเค แปดบาทครับผม สวยสวยสวยมา สี่สิบแปด A O A แถวสามไม่มา สวยครับผม สองสี่ศูนย์ มีอะไรไหม โอ้โห สี่สิบครับผม สี่สิบ มา เออ มาครับ bet สามสิบมา มันจะเกินทุกเกมไม่ได้ มันจะเกินทุกเกมไม่ได้ฮะ bet สามสิบมันต้องดีบ้างแหละฮะ โอเค สามหกศูนย์ครับผม เข้ามาหน่อย เข้ามาอีก ต้องมีอีกมา โอเค ไม่มีอะไรเลย โอเค ห้าสิบสอง โอ้โห โอ้ my god สุดยอด สุดยอดครับผม เข้ามา ยอดเยี่ยมครับผม มาอีก โอ้ my god มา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  ขอเข้าก่อน ขอเข้าก่อน โอเค เออ ไม่มีอะไรเลย สามสิบ โอเค สวยงามอะมาเลยร้อยแปด โอเค โอเคสองแปดแปดครับผม ห้าเจ็ดหก เออหนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบหกครับผม หกสองสี่ โอเคครับผม โอเคหกสิบครับผม สี่สิบแปด หนึ่งสองเจ็ดสอง มามากดอีกรอบแล้วกันมา อ่าร้อยเก้าสอง เออสวยงามไปเลยต่อต่อต่อโอ้สวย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 งามมาก ถ้าเข้าแบบนี้เรื่อยๆอีกหลายๆรอบจะดีมากเลย <laughs> มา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  โคตรเกลือเลย กดอีกครับผมเบสสามสิบ โคตรเกลือเลย โอ้ย โอเคครับผมหกสิบ สองสี่ศูนย์ครับผม โอเค สามหก โอเค ร้อยยี่สิบ โอเอ เดี๋ยวสี่ก็ไม่มา โอ้ my god มันเกลือยังวะ พันห้าร้อย โอเค นี่แหละ ร้อยยี่สิบแปด โอเค ร้อยหกสิบครับผม สุดยอด ไป ไปต่อ เออ ต่อเนื่อง มาอีก ต่อเนื่อง โอ้ย น่าเสียดายว่ะ ไม่เป็นไร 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 โอเค สิบหกบาท โอ้ โคตรเกินเลยอ่ะ เฮ้ย ได้อยู่ สวย ได้อีก ไม่ได้อีกว่ะ อะไรอ่ะ มันอะไรอ่ะ พันห้าร้อย อ่า ปะปะปะเข้าสุดท้ายละ เกลือก็พอเหอะ มามามา เออ เล่นเกมอะไรก็เกลือ โอเค สามสามหก โอเค สวยงามมาก สวยครับผมไปไปไปโอเอแถวสามไม่มานะ โอ้ my god เข้าดีๆหน่อยก็ไม่ได้นะเราจะเกลือกันขนาดนั้นได้จริงๆเหรอ โอเคครับผมผลสรุปก็คือเกลือนั่นเองนะ สุดยอดเลย ยอดเยี่ยมฮะ โอเคนะครับผมก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด subscribe กดใจกดกระดิ่งเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผมเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับผมกับสล็อตอาจารย์คงเหลืออาจารย์คงสล็อตนั่นเองนะครับผมบ๊ายบาย
อนันตปัจชเยอปฏิเทเทนะอปัตติยาอปฏิเทเทคืออปัตติโทอปฏิคืนคืนคืน